พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่สี่สิบสี่คัมภีร์ทีฆนิกายปาติกวรรคสิงคาลกสูตรว่าด้วย โทษแห่งความเกียจคร้าน ในอดีตกาล ล่วงแล้วมาพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ได้เกิดเป็นหัวหน้าแห่งพ่อค้าเกวียนอยู่ในกรุงพาราณสี หาเลี้ยงชีพด้วยการค้าขายทางเกวียนเสมอมา อยู่มาคราวหนึ่งหัวหน้าพ่อค้าเกวียนนั้นก็บรรทุกสินค้าเต็มเกวียนห้าร้อยเล่ม แล้วก็พาพรรคพวกบริวารขับเกวียนไปค้าขายตามสถานที่ต่างๆได้ไปถึงทะเลทรายแห่งหนึ่งซึ่งมีกำหนดหกสิบโยชน์อันเป็นที่กันดารน้ำอย่างยิ่ง ที่ทะเลทรายนั้นก็มีแต่ทรายแห้งๆซึ่งบุคคลกอบกำขึ้นมาก็ไม่ติดค้างอยู่ในมือ นับแต่วัน นับแต่ช่วงกลางวันหรือว่าตะวันขึ้นแล้วจนกระทั่งตะวันตกนั้นทะเลทรายนั้นก็ร้อน ประหนึ่งว่ากองถ่านเพลิง ไม่มีใครสามารถจะเดินผ่านไปได้เพราะฉะนั้นในเวลาหัวหน้าพ่อค้าเกวียนคนนั้น จะเดินทางข้ามทะเลทรายนั้นไปจึงได้บรรทุกอาหารหญ้าน้ำมัน แล้วก็มีน้ำมีฟืนมีผักและข้าวสารเป็นต้น ให้เพียงพอทุกประการพอไปถึงทะเลทรายนั้นก็ได้ออกเดินทางแต่เวลากลางคืน ส่วนเวลากลางวันนั้นก็ให้หยุดพัก หมู่เกวียนเอาไว้ แล้วก็ทำปรำดาษด้วยเพดาน พักอยู่จนกระทั่งสิ้นที่วาวานพอหมดแสงอาทิตย์แล้วก็จึงออกเดินทางต่อไป ได้เดินทางไปโดยทำนองนี้หลายราตรีจนกระทั่งสิ้นระยะทางห้าสิบเก้าโยชน์ ก็ยังเหลืออยู่เพียงโยชน์เดียวเท่านั้นกินเวลาอีกคืนเดียวเท่านั้นก็จะพ้นทะเลทรายไป แต่ในคืนสุดท้ายนั้นบุรุษนำทางซึ่งขับเกวียนนำหน้าไปได้หลับไปเสียด้วยความอดนอนมาก็หลายคืน โคของเขาก็ได้นำเกวียนเดินย้อนกลับหลังยังฝูงโคอื่นๆให้วกกลับหลังตามกัน นั่งหลับไปจนกระทั่งคืนยังรุ่งเมื่อเขาตื่นขึ้นแล้วจึงรู้ว่าเกวียนได้กลับหลัง แต่เกวียนก็ได้กลับไปถึงที่เก่าเสียแล้วจึงให้พักเกวียนลงในที่นั้น ฝ่ายคนทั้งปวงก็ต่างพากันนั่งซบเซาด้วยเข้าใจว่าพวกเราต้องตาย อย่างแน่ เพราะว่าหมดเสบียงนะ แต่วันนี้แล้วนะก็คือว่าหมดข้าวน้ำ นะตั้งแต่เมื่อวานนี้ฝ่ายหัวหน้าพ่อค้าเกวียนนั้นก็จึงได้เดินตรวจไปตามทะเลทรายนะตั้งแต่เช้าจนบ่าย ก็ได้พบกอหญ้าใหญ่อยู่กอหนึ่งก็จึงลงความเห็นว่าหญ้ากอนี้ก็คงจะงอกงามขึ้นได้ด้วยความเย็น อันเกิดจากน้ำภายใต้เป็นแน่จึงให้พวกบริวารขุดลงไปในที่นั้น แต่เมื่อขุดลงไปได้หกสิบศอกก็ไปติดแผ่นศิลาใหญ่ภายใต้ คนทั้งหลายก็พากันท้อแท้ใจไม่กล้าขุดต่อไป พ่อค้าเกวียนผู้นั้นมั่นใจว่าภายใต้แผ่นศิลานี้จะต้องมีน้ำเป็นอย่างแน่ ก็จึงได้ลงไปเอียงหูฟังดูก็รู้ว่ามีน้ำอยู่ภายใต้ ด้วยได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ภายใต้ก็จึงรีบขึ้นมาบอกคนใช้ของตนคนหนึ่งว่าพ่อเอ๋ย พ่อผู้มีความภาคเพียรอันเข้มแข็งเมื่อเจ้าสละความเพียรเสียแล้วพวกเราก็จักตายสิ้น โดยไม่ต้องสงสัย เพราะฉะนั้น ขอเจ้าจงถือเอาแท่งเหล็กนี้ลงไปกระทุ้งแผ่นศิลาให้แตกในบัดนี้เถิด คนใช้นั้นก็รีบคว้าเอาแท่งเหล็กลงไปกระทุ้งแผ่นศิลาในทันทีทันใดเมื่อแผ่นศิลานั้นแตกแล้ว ท่อน้ำประมาณเท่าลำตาลก็พุ่งขึ้นมาในทันทีคนใช้นั้นก็รีบขึ้นมาเบื้องบนพ้นจากอันตราย คนและโคทั้งหลายก็ได้ดื่มน้ำอาบน้ำตามสบายหัวหน้าพ่อค้าเกวียนคนนั้น จึงให้ปักเสาผูกทำเป็นเสาธงหมายไว้ในที่นั้น พอถึงเวลากลางคืนก็ได้พาพวกเกวียนห้าร้อยเดินข้ามทะเลทรายนั้นไปจนกระทั่งถึงที่ตนประสงค์ ต่อมาในบัดนี้หัวหน้าพ่อค้าเกวียนคนนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย คนใช้คนนั้นก็ได้มาเกิดเป็นสาวกของพระพุทธองค์ดำรงอยู่ในความเพียรสำเร็จพระอรหันต์แล้วเข้าสู่พระนิพพาน นี่ก็เป็นเรื่องแห่งความเพียร ให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาว่า ถ้าคนเรานั้นมีความขยันแล้วอะไรก็สำเร็จไปหมด เมื่อพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายได้ทรงแสดงเรื่องนี้จบลงแล้วก็จึงสอนภิกษุทั้งหลายให้มีความภาคเพียร ความกล้าหาญในการทำสมณธรรมจึงตรัสเป็นพระคาถา ซึ่งก็แปลว่า พวกพ่อค้าเกวียนที่ ไม่มีความย่อท้อซึ่งพากันขุดบ่อน้ำอยู่ที่ทะเลทรายก็ได้น้ำสมประสงค์ฉันใด นักปราชญ์ผู้ประกอบด้วยกำลังความเพียรผู้ไม่ย่อท้อก็ได้ความสุขใจฉันนั้นดังนี้ พระพุทธโอวาทนี้ก็เป็นเครื่องชี้ให้เห็นผลแห่งความภาคเพียรคือความกล้าหาญต่อสู้เหตุการณ์ทั้งปวง ให้ผลคือความสุขใจความเย็นใจความเกียจคร้านอันได้แก่ความย่อท้อต่อเหตุการณ์ทั้งปวงนั้นให้ผลคือความทุกข์ใจความร้อนใจ คือผู้เกียจคร้านต่อการงานทางโลกก็ไม่ได้ผลดีทางโลกผู้เกียจคร้านต่อการงานทางธรรมก็ไม่ได้ผลดีทางธรรม ผู้เกียจคร้านต่อการบำเพ็ญบุญกุศลมีการไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมเทศนาเป็นต้น ก็ไม่ได้ประสบพลานิสงส์อันจะส่งให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ในอัตภาพภายภาคหน้าเพราะฉะนั้นไม่ควรที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะเกียจคร้านในการงาน ทั้งทางโลกทางธรรมทางบำเพ็ญบุญกุศลจึงจักเป็นการดี สมกับที่ได้ฟังพระธรรมเทศนากันนี้เป็นอันว่าสิ้นกระแสแห่งความ ที่ควรยกขึ้นแสดง ในพระธรรมเทศนากันนี้เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ